รู้ไหมคะโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนและเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของอัมพาตหากเรารู้ทันช่วยชีวิตคนไข้ได้ทันทีก็สามารถลดความพิการและโอกาสเสียชีวิตได้มากเลยนะคะ แค่มีอาการวิงเวียนศีรษะเดินเซขึ้นมาเฉียบพลันหรือตามัวมองเห็นไม่ชัดพูดไม่ชัดก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงกว่าที่เราคิดได้นะคะมารู้จัก บี ฟาส ไปพร้อมๆกันค่ะ B คือ Balance ถ้าอยู่ๆเดินเซล้มง่ายๆทรงตัวไม่อยู่ขึ้นมาเฉียบพลันต้องสงสัย E คือ Eyes ตามัวหรือมองไม่เห็นกระทันหันอันตรายแล้วค่ะ F คือ Face ให้ยิ้มลองสังเกตถ้ามีหน้าเบี้ยวหรือมุมปากตกอันตรายแล้วค่ะ A คือ Arms แขนหรือขายกไม่ขึ้นอย่ามองข้ามนะคะ S คือ Speech พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ได้ต้องสงสัยโรคหลอดเลือดสมองขึ้นมาทันทีและสุดท้าย T Time นะคะเวลาเป็นสิ่งสำคัญรีบโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ทันทีเพื่อให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุดค่ะ Be Fast จำให้ขึ้นใจรู้เร็วช่วยชีวิตคนได้แชร์คลิปนี้ให้ทุกๆคนนะคะ